ก่อนที่ตู้ raid ของเจ้าทูจะจากเราไปนะครับ ผมก็ได้ไปกดตู้ของนางนะครับ เพิ่มเติมมาแล้ว กดไปทั้งหมดอีก 20 roll นะครับ ได้มาเพิ่มอีก 2 ตัวถือว่าดวงดีจัดๆเลยนะ ตอนนี้ก็เป็น C2 ไปที่เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวตู้เฟย่าที่จะมาต่อจากนี้นะครับ ผมก็เตรียมตัวที่เป็นกุญแจนะครับในการฟาร์มเพชร ruby เตรียมไว้แล้วเผื่อว่ามีกิจกรรมนะ ถ้าไม่มีก็นั่นแหละเดี๋ยวใช้ให้หมดแล้วก็เอาเพชรมาใช้ในการกดเฟย่าต่อ ก็สำหรับตอนนี้เจ้าทูที่เป็น C2 แล้ว
ฉันจะแสดงให้เห็นพลังแห่งความมืด
จะบอกว่านางเก่งขึ้นแบบมากๆนะครับ
เลวร้ายสุดๆเลยล่ะ
เพราะว่า C2 ที่เราได้นะครับ นอกจาก status ในส่วนของ Attack นะครับ เพิ่มขึ้น 12 กับ 16%แล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการใช้ท่าที่เพิ่ม Damage Critical นะครับ จะสามารถสร้างโล่ได้ในอัตรา 155%พลังโจมตี 3 turn นะครับ ทุกครั้งที่ใช้ skill ด้วย ซึ่งก็ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าผม
แอร์เนี่ยเลวร้ายสุดๆเลยล่ะ
ใช้เซตนะครับ อุปกรณ์ของนางเป็นเซตผู้บัญชาการที่เพิ่มพลังโจมตีสูงสุดนะ เป็นชิ้นอาวุธเนี่ยโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชิ้นชุดเป็นลดเสียหาย แล้วก็ทำบล็อกไส้ในนะครับให้ประมาณเกือบเกือบ 40%นะครับทำให้อัตราบล็อกนะครับเกือบ 100%ได้ แล้วก็ลดเสียหายเพิ่มเติมทำอึดมาก บวกกับพลังโจมตีตอนนี้ก็บวกไปถึง 4,000 นะครับทำให้การสร้างโล่นะครับถือว่าหนามากๆนะ ทั้งตอนเริ่มจากตัวที่เป็น ตัวแหวน แหวน 200 วัน แล้วก็จากตัว skill นะครับที่ใช้ทุกครั้งตอนสร้าง damage เพิ่ม damage critical นะครับจะได้โล่เพิ่มเติม ที่สำคัญการที่เน้นค่าพลังโจมตีนะครับจะทำให้เวลาโจมตีปกติเนี่ยก็จะ heal ตัวเองได้นะแรงขึ้นตามพลังโจมตีด้วยไม่เกี่ยวกับปริมาณ damage ที่ทำได้แต่อย่างใดนะครับ ก็จะบอกว่าไส้ในของอุปกรณ์ตอนนี้นะครับมีตัวที่เป็นอัตรา cri นะระดับหนึ่งนะครับเผื่อไว้ติด cri เพราะว่ายังไงจุดเด่นของนางก็จะเป็นเรื่องของ damage critical ซึ่งถ้าเกิดทำไปถึง C6 ได้เมื่อไหร่อ่ะก็จะไม่ต้องทำอัตรา critical แล้วนะครับไปทำจุดอ่อนเพิ่มเติมแทน สำหรับทีม arena ตอนนี้ของผมนะครับก็จะเป็นทีมถึกเหมือนเดิมนะ ที่มีการผสมผสานในส่วนของคริสเข้าไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มอัตราการชนะนะครับจากการแปะ death ได้ ตัวคริสเองผมก็มีแผนการในการขึ้น C6 นะครับ เดี๋ยวเขาจะต้องทำให้การโจมตีปกติกลายเป็น double death ให้ได้ แล้วก็ใส่เป็นเซตหมอผีโจมตีอัตราบล็อกแหวนอำนาจนะครับ อีก 2 ตัวก็มาเพิ่มความถึกนะครับคาม่าเพิ่มลดทอนให้กับทั้งทีมได้นะครับ แล้วก็เป็นตัว heal เป็นตัว damage หลักอีกตัวหนึ่งนะครับรองจากเจ้าทูธ เราใช้เป็นเซตป้องกัน ป้องกันเปอร์เซ็นต์อัตราบล็อกแหวนคืนชีพ HP แล้วก็มีเจ้าชานเซลเลอร์นะครับมาช่วยลดปริมาณความเสียหายนะครับ แล้วก็โจมตีครบ 3 ครั้งจะสามารถใช้ตัวที่เป็น True Damage ได้ มีตัวที่เป็น8พลาดเป้านะครับลดโจมตีด้วยเวลา ใช้ท่านี้เข้าไปนะ ถือว่าค่อนข้างลดเยอะนะครับ แล้วก็มีท่าขจัด buff ในการล้างพวกอมตะนะเพราะตัวนี้จะเป็นเซตป้องกันเหมือนกันนะครับ ป้องกันเปอร์เซ็นต์อัตราบล็อกแหวนคืนชีพ ส่วนใหญ่แล้วตัวที่เน้นเรื่องของพลังป้องกันเนี่ยถ้าเกิดใช้เป็นเซตตัวป้องกันเนี่ยจะได้ต้านทานผลด้วยนะครับ เพราะว่ามีผลมากในสนาม arena ลีน่ามาเพิ่มต้านทานผลขึ้นไปอีกนะครับ มาช่วย heal ช่วยเพิ่ม damage ได้เซตบล็อก HP เปอร์เซ็นต์อัตราบล็อก แล้วก็แหวนคืนแหวนอมตะ ทูตก็เซตตามที่ว่ามานะครับ ใช้ไพ่ เพื่อเพิ่มต้านทานผลพลังป้องกัน แล้วก็ตอนนี้ลำดับ skill นะครับมีผลต่อการแพ้ชนะมากขึ้น ผมก็เลยจะให้เปิดด้วยท่ากัน CC แล้วก็ไปเริ่มด้วยเดทเดี่ยวก่อนนะครับ พอเดทเดี่ยวมีโอกาสในการแปะสูงเนี่ยแล้วก็ตามด้วยเดทหมู่นะครับ มีโอกาสในการเก็บได้1เป้าหมาย อัตราการชนะใน arena ตอนนี้ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับ ในด้านการป้องกันก็เช่นกันนะ ก็ถือว่ารับมือพวกที่โหดๆได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ arena ระดับสูงด้วย ตอนนี้ก็ด้วยทีมนี้นะครับ สามารถไปถึงระดับแต้ม 1,400 ได้ ก็อัตราชนะยังไม่ถึงครึ่งนะ ก็ยังต้องปรับปรุงทีมแล้วก็อัปเดตทีมขึ้นไปนะ แต่ว่าสามารถต่อกรกับพวกคาย C6 ได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เจอทูส C2 ป้างปรับปลายนะ ก็ผล การแพ้ชนะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของการป้องกันนะครับ ผมจากทีมที่แจกแต้มก่อนหน้านี้นะครับ ก็เปลี่ยนมาใช้ทีมนี้ในการป้องกัน ซึ่งก็ถือว่าป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูผลการต่อสู้สักแมตช์หนึ่งนะครับแมตช์นี้แล้วกันนะ จะมีทูส C2 กับเจ้าคาย C7 นะแล้วก็มีคางูระ มีเอริเซีย แล้วก็โคนะครับ เดี๋ยวครับเปิดก่อนนะครับ ทีมผมนี่เป็นทีมที่ speed ช้ามากๆนะแทบไม่มีความเร็วโจมตีเลย เริ่มจากต้าน CC แล้วก็ ปากมานะครับ ปิดเกมเราไม่ได้นะ เพราะว่าเอาเจ้าคายไปไว้ข้างหลังรวมกับเจ้าทูธนะ damage เลยถูกกระจายไป
ความมืดจากนรกจะกลืน
เลือดหมู่นะครับ ติดเพิ่มไป2แต่ว่านั่นแหละเวลาเจอกับคางูระหรือว่าเอเรเซียแค่มันจะถูกล้างได้นะ
จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู
อันนี้ผมตั้งเป้านะครับจะทำเป็นทีมถึกนะให้สุดปลายทางไปเลยเดี๋ยว
เป็นไงของเด็ดเลยใช่ไหม กับคำชื่นชม
พอ แต่ต่อไปผมก็ว่าจะตั้ง wishlist นะครับ จะทูตไว้เป็นตัวหลัก ปั้น C6 ให้ได้นะครับ แล้วก็จะขึ้น arena ระดับสูงๆให้ได้ด้วยทีมที่เป็นทีมถึกนะครับ โดยที่จะไม่ใช้คายเลยนะแม้แต่ตัวเดียว ตั้งเป้าจะเป็นสายฟรีที่จะไม่ใช้คาย C6 ตามคนอื่นนะครับ จะเป็นทีมถึกล้วนๆนะในการเล่น PVP
ผืนพสุธา จงกรีดร้อง
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
พลังปีศาจ กำลังกลืนกิน
ตายซะ กฎของเดี๋ยวก็รู้ว่าอัศวินเขาสู้กันยังไง
เดี๋ยวอัศวินเฮ้ย
เปลวไฟนิรันดร์จงแผดเผาความผิดพลาดในโลกให้หมดสิ้น
จะบอกว่าทูนี่เป็นตัวที่รับ damage ของเจ้าคายได้ดีมากๆนะ
หน้าแล้ว ขอจงมอบพรให้แก่
ช่วยดึงโซ่มาทำให้ตัวอื่นไม่ต้องรับภาระเยอะ
แห่งความสิ้นหวัง
ข้าจะฉีกให้เป็นชิ้น ความโกรธของข้า รับไปซะ
แล้วก็การบิวไปในเส้นทางของการเพิ่มโจมตีเป็นหลักของผมนะจะไม่ได้เน้นจุดอ่อนหรือว่า critical มากมายเนี่ยทำให้มันยืนในสนามได้ค่อนข้างดีนะครับ รวมทั้งปริมาณการฮิลคืนมานะ เห็นไหมฮิลของผมมา900กว่านะ แต่ของอีกฝั่งนะเขาน่าจะบิวไปทาง damage critical อัตราคีแล้วก็จุดอ่อนมากกว่า
ขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
เขาจะฮิลได้600เห็นไหม ของผมจะเน้นฮิลต่อครั้งแรงๆการสร้างโล่หนาๆว่าอย่างการสร้างโล่ด้วย skill เนี้ยก็จะแรงตามค่าโจมตีนะครับไม่ได้เกี่ยวกับ damage ให้ดูกันประมาณนี้นะครับ ก็แนวทางในการทำทีม PVP ต่อจากนี้ของผมก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเน้นไปที่ตัวถึกเป็นหลักนะครับไม่เน้นตัว damage เพราะว่าระยะยาวๆผมมองว่าการปะทะกันด้วย damage อะแบบพวกไคซีสูงๆยอนทีหรือว่าแม้กระทั่งตัวที่จะเข้ามาใหม่หลังจากนี้มันสู้กันไม่ไหวนะครับถ้าเกิดคุณเป็นสายฟรีเติมน้อยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ